สยามเบชอพัทยาใต้ตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะซึ่งประกอบไปด้วยนายยุคนลิ้มแหลมทองนะคะรองนายกรัฐมนตรีนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายชัชชาติสินธิพันธ์นะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนายประเสริฐบุญชัยสุขรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนายสนธยาคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภานะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเดินทางมาร่วมรับฟังการบรรยายสรุปเกี่ยวกับสถานการณ์อุบัติเหตุทางทะเลของเมืองพัทยานะคะหลังจากที่ได้เกิดเหตุเรือโดยสารสองชั้นของบริษัทเกาะล้านทราเวลล่มลงบริเวณกลางอ่าว ที่บริเวณหน้าหาดนวลหมู่เจ็ดตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงค่ะจนเป็นผลให้มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเสียชีวิตรวมหกรายและได้รับบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมากนะคะกว่าสองร้อยรายค่ะ โดยงานนี้นะคะมีนายคมสันเอกชัยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนายอิทธิพลคุณปลื้มนายกเมืองพัทยารวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางภาคธุรกิจและประชาชนร่วมให้การต้อนรับ ทางนี้นะคะนายคมสันเอกชัยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีค่ะได้ทำการบรรยายสรุปถึงเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะรวมไปถึงยอดของผู้เสียชีวิตและผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและมาตรการให้ความช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่ประสบเหตุค่ะพร้อมทั้งยังได้ชี้แจงนะคะว่าที่ผ่านมานั้นเมืองพัทยาประสบปัญหาอุบัติภัยทางทะเลบ่อยครั้งซึ่งทุกภาคส่วนเองนะคะจึงได้จัดประชุมร่วมกันเพื่อกำหนดยุทธศาสตร์ในการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยขึ้นซึ่งในเบื้องต้นนั้นนะคะได้กำหนดไว้ห้ามาตรการหลักด้วยกันค่ะซึ่งก็ได้แก่หนึ่งการจัดระเบียบทางน้ำ สอง การบูรณาการทุกภาคส่วนในการร่วมแก้ไขปัญหา สาม จิตสำนึกของประชาชนและผู้ประกอบการค่ะ สี่ การปฏิรูปกฎหมายและห้านะคะคือในส่วนของการกำกับดูแลการจราจรทางน้ำอย่างเคร่งครัดค่ะ นายคมสันนะคะยังได้กล่าวต่อไปอีกว่าสำหรับเมืองพัทยานั้นถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีการเติบโตแบบก้าวกระโดดจึงทำให้โครงสร้างพื้นฐานในด้านต่างๆนะคะไม่สามารถรองรับได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะในเรื่องของบุคลากรที่มีไม่เพียงพอค่ะจนส่งผลกระทบต่อการกำกับควบคุมดูแลและการบริหารจัดการซึ่งเป็นที่มาของปัญหาด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ซึ่งปัญหานี้นะคะจึงได้เสนอให้มีการพิจารณาสนับสนุนจากภาครัฐในการเพิ่มศักยภาพในด้านต่างๆค่ะอาทินะคะในส่วนของการสร้างท่าเรือเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรองรับผู้โดยสารแยกออกจากการขนส่งสินค้า การเพิ่มประสิทธิภาพของบุคลากรกรมเช่าท่าที่มีบทบาทหน้าที่ในการดูแลโดยตรงให้มีความเพียงพอและเหมาะสมการเพิ่มบทลงโทษกับเจ้าของกิจการเรือโดยสารให้มีส่วนร่วมในการรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นค่ะการกระจายอำนาจมอบหมายให้ท้องถิ่นมีบทบาทในการลงโทษและเอาผิดกับผู้กระทำผิด และก็ส่วนของการแก้ไขกฎระเบียบของรัฐนะคะในการเยียวยาช่วยเหลือผู้ที่ประสบเหตุค่ะ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะในกรณีผู้ประสบเหตุร่วมกันค่ะและสุดท้ายนะคะคือการเพิ่มมูลค่าของประกันภัยในการดูแลนักท่องเที่ยว ซึ่งการนี้นะคะทางด้านท่านนายกรัฐมนตรีเองค่ะก็ได้กล่าวขอบคุณทุกภาคส่วนที่ให้ความสำคัญและดำเนินการในการอำนวยความสะดวกในการกู้ภัยและช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่ประสบเหตุซึ่งพร้อมกันนี้นะคะได้สั่งกำชับไปยังสำนักงานตำรวจภูธรภาคสองให้ทำการสอบสวนถึงสาเหตุที่แท้จริงของโศกของโศกนาฏกรรมในครั้งนี้นะคะว่าเกิดจากสาเหตุใดทั้งนี้เพื่อเป็นหลักและใช้เป็นบรรทัดฐานนะคะในการหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่ชัดเจนต่อไปในอนาคตค่ะ พร้อมกันนี้นะคะในส่วนของการเยียวยาช่วยเหลือผู้ประสบเหตุนั้นนอกจากในส่วนของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาที่ดูแลเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินั้นก็ยังได้มีการมอบหมายนะคะให้กระทรวงมหาดไทยหาช่องทางในการช่วยเหลือและเยียวยานักท่องเที่ยวชาวไทยด้วยขณะที่ปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนบุคลากรและก็เครื่องมือในการดูแลความปลอดภัยทางทะเลนั้นได้สั่งการให้กระทรวงคมนาคมเข้ามาทำการสำรวจและสนับสนุนอย่างเต็มที่พร้อมทั้งยังได้มอบหมายให้จังหวัดชลบุรีและเมืองพัทยานะคะทำการศึกษาพร้อมเสนอรูปแบบของการกระจายอำนาจจากส่วนกลางค่ะเพื่อความสะดวกในการกำกับดูแลซึ่งก็จะให้ตัวแทนนะคะจากรัฐบาลมาทำการประชุมร่วมเพื่อกำหนดแนวทางที่ชัดเจนอีกครั้งในเร็ววันนี้ค่ะ ซึ่งนอกจากนี้แล้วนะคะทางด้านท่านนายกรัฐมนตรีค่ะก็ยังได้เดินทางไปตรวจสอบที่บริเวณสะพานท่าเทียมเรือพัทยาใต้ด้วยตัวเองนะคะที่บริเวณแหลมบาลีไฮเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีค่ะเพื่อทำการตรวจดูศูนย์ปฏิบัติการเฉพาะกิจพร้อมตรวจสอบมาตรฐานในการให้บริการเดินเรือโดยสารของเมืองพัทยาโดยมีบรรดากลุ่มสมาชิกนปชจำนวนกว่าห้าร้อยคนมาคอยให้กำลังใจด้วยนะคะแล้วก็คอยต้อนรับตลอดเส้นทางก่อนที่ทางด้านของคณะรัฐมนตรีนะคะก่อนที่ทางด้านของคณะนายกรัฐมนตรีนะคะจะเดินทางไปเยี่ยมผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เรือโดยสารล่มที่โรงพยาบาลพัทยาเมโมเรียลถนนพัทยากลางจากนั้นจึงได้เดินทางไปรับประทานอาหารร่วมกันก่อนกลับค่ะยังอาคารรับรองฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรีเพื่อรอปฏิบัติภารกิจนะคะในพื้นที่จังหวัดระยองต่อไปค่ะ